บอกเลยว่าหากินที่ไหนไม่ได้ในละแวกหลังมอโนนม่วงและรัศมีมอ12 กิโลเมตรอร่อยขนาดนี้มันไม่มีอีกแล้ว WHOZAAB แซบในรู WHOZAAB แซบในรูวันนี้เราอยู่กันที่ ร้านเฮียพัดขายข้าว
ทำไมถึงชื่อร้านเฮียพัดคะ
เดี๋ยวลูกค้าร้อนไง
อ๋อ
เฮียพัดเป็นชื่อของเจ้าของร้านนะครับถ้าคุณอยากเห็นว่าเฮียพัดคือใครมาสมัครงานที่นี่ครับเพราะว่าเขาจะอยู่ในครัวทำกับข้าวเองทุกเมนู เริ่มด้วยที่
เริ่มสักที
เริ่มเถอะ
เออ
เมนูอะไรวะ
เมนูหมูทอดน้ำจิ้มยำมะม่วงค่ะ
หมูทอดน้ำจิ้มยำมะม่วงนะฮะ บอกเลยว่าในละแวก12 กิโลเมตรมีที่นี่ที่เดียวหมูทอดเสิร์ฟกับยำมะม่วงเน้นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหน
น่าทานมากเลยค่ะยิ่งมากับยำมะม่วงนะ แบบถูกต้อง
ยำมะม่วงโคตรแซ่บ กินเปล่าๆยังแซ่บเลย เดี๋ยวเราจะลองกินกับหมูทอดดูนะฮะ
แซ่บจริงยำมะม่วงแซ่บมาก
ไม่รีวิวแล้วได้ไหม จ้องเปล่าเลยได้ไหม
ถ้างั้นปิดเลยค่ะ
บอกเลยว่าหากินที่ไหนไม่ได้ในละแวกหลังมอโนนม่วงและรัศมีมอ12 กิโลเมตรอร่อยขนาดนี้มันไม่มีอีกแล้ว นะครับ
แล้วก็เมนูต่อไปเลยค่ะวันนี้มากับเมนูข้าวหมูกรอบคั่วพริกเกลือแล้วก็โปะไข่ข้นมาแบบเน้นๆจะชิมให้ดูว่ามันถึงเครื่องขนาดไหน
ดูเฉยๆก็ได้นะเดี๋ยวพี่ชิมเอง
ไม่แบ่งให้กันกินบ้างเลยเหรอคะ
เครื่องแน่น อร่อย รสชาติเข้มข้น ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยกิน หมูกรอบกระเทียม หมูกรอบคั่วพริกเกลือที่แซ่บขนาดนี้ และที่สำคัญไข่ข้นนะครับเนื้อเนียนละมุนสุดๆไปเลย
เออ
ครับ
อืมถูกต้อง
และ signature ของที่นี่นะครับ นี่เลยฮะ ไก่ตุ๋นโบราณนะครับผม ดูครับน่องเท่าหน้าเลยนะครับ
อืม
ขายได้ยังไงนะครับ เชื่อว่าน่าจะขายเอาสังคมนะครับผม น่องใหญ่ขนาดนี้ให้เยอะมากเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับผม
ให้เยอะมาก
นี่
อืม
ข้อหลุดออกมาเลยนะฮะ แสดงว่าเปื่อยจริง
ลองน้ำซุป ว่าไม่ได้นะคะคุณน้า แล้วนอกจากไก่มาเป็นน่องแล้วก็นี่ค่ะยังให้ไข่มาอีกตั้งฟองหนึ่งนะ ให้เยอะมากเลยอ่ะ กินกับข้าวแล้วแบบ ใช่
เราต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ บอกเลยว่า โคตรเข้ากันจะสั่งเป็นกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มก็ไม่ติด ร้านเฮียพัชรขายข้าวเปิด
ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะ กินไปเลยยาวๆใช่ค่ะนั่งกินอยู่นี่เลยไม่ต้องกลับค่ะ
คือนั่งกินอยู่นี่เลยยาวๆเลยไม่ต้องกลับพอเลย ส่วน location นะครับ ถ้า ไม่รู้ว่าจะมาถึงบริเวณนี้ได้ยังไง location ก็คืออยู่บริเวณสามแยก ฟิวเจอร์นะครับสามแยกร้านเหล้านะครับ ที่มันจะตัดทะลุไปโนนม่วงนะครับผม
อืม
ที่มันเป็นแหลมๆเหลี่ยมๆนะครับ
นั่นแหละค่ะ
ถ้าหาไม่เจอนะครับ หาอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับผมหาอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้า Google นะครับ search ว่าร้านเฮียพัชรขายข้าวเจอแน่นอน แต่ถ้าขี้เกียจออกมาสามารถสั่งได้ทาง
Line Man ค่ะ Grab ค่ะ แล้วก็ล่าสุดมี Shopee แล้วนะคะ เรียกได้ว่าครบทุกแอปพลิเคชัน สามารถสั่งกันได้แล้วค่ะวันนี้
บอกเลยว่าร้านนี้ต้องกินก่อนตาย WHOZAAB แซบในรู รูที่คุณต้องมาลอง ยำมะม่วงโคตรแซ่บ
อร่อย
เติมได้ด้วยนะยำมะม่วงเนี่ย
ยำมะม่วงแบบได้ไม่อั้นเจ้าของร้านบอก
สุดๆ